สวยๆ
เหรอส่งมากี่ใบของเก่งมีไหม
โอ้ยเหลือใบเดียวกระเป๋าเงิน
เอาเหรอ
สวัสดีครับ แฟนเพจแมนจักรพันธ์ทุกคนครับพี่น้องเข้ามาแล้วฝากกด
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้าน
แชร์ให้นะครับผม
เสร็จเธอแล้วเหรอ
ช่วยแมนแชร์นะครับซอยแมนแชร์นะครับผม็
ยังไม่เสร จพรุ่ง
เอา
อุ้ยซุปตาโทมา
นี้ถึงมามันค่ำแล้ว
ซุปตาหอยโทมา
เออเออนั่นแหละพรุ่งนี้ถึงจะไป
กิ้งกิ้ง
พรุ่งนี้ขายของอ้อยไปอบตกับกระหุ่นใต้ลูกเบิดอบต
กิ้งกิ้ง
ไปนะ
บอกน้ำเนี่ย ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหลซุปตา
อะไรอะไร
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ลองมากิ้งกิ้งดูเร็วๆ
ไปนะ
โอ้เหรอโอ้เล่นสดอยู่เหรอ
คุยกับ FC หน่อยเร็วเนี่ย
ไปไหนมาเนี่ย
เอา
มาซื้อผ้า มาซื้อผ้าที่สารคามซื้อผ้ามาตัดชุดได้แล้ว
โอ้ได้เหรอพี่ เออ
ได้แล้ว
กลับแล้วเหรอ
จริงๆแล้ววันนี้ทำไมไม่เปิดร้าน
กลับแล้ว โอ้ยไปเฮ็ดธุระเขาก็มาเดี๋ยวนี้มีอะไร
มีอะไร
ไปนี่แม่ไปขึ้นเกษตรกรแม่เอาไปสแตมอันนี้ยัง
โอ้
ไปแต้มตาประทับนี่ยังนี่แม่เขาก็มาแล้วก็ไปเสียภาษีอยู่อบตเพิ่งกลับมาถึงบ้านพอดีกับข้าวมันจะพักผ่อนพรุ่งนี้จะเปิดร้านนะจ๊ะ
อ๋อ โอ้เปิดร้านพรุ่งนี้ใช่ไหม จริงไหมเนี่ยจริงไหม
จริง
จริงๆพี่น้องตอนนี้เรากำลังคุยกับซุปตาหอย
กลับไหนแล้วเนี่ย
แวะกินข้าวหิวข้าว กำลังจะกลับโอเค
อันยินดี FC ส่งมาให้ก็เลยอ่านสื่อเป็นบ่โอ
อ๋อ
วันนี้ก็ส่งกับ
โอ้ย <laughs> FC ส่งของมาให้แม่หอยเป็นภาษาอังกฤษภาษาครับพี่น้อง
จ้า
ก็เลยอ่านบ่ออกใช่ไหม
โอเคนะคะเดี๋ยวบอกที่ไรจะข้าวกันด้วยพรุ่งนี้มานะ
จ้า
<laughs> โอ้ยดีใจน้ำเล่าครับพี่น้อง FC ทุกจังหวัดก็ว่าได้พี่น้อง และคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศก็หลาย ครับ FC แม่หอย สวัสดีครับทุกคนนะครับสวัสดี มีหลักแฟนเพลงแฟนคลับทุกๆคนครับมื้อนี้แม่น มาไลฟ์สดนะครับชวนเชิญพี่น้องนะครับ ไปกดติดตามเพจ แมนจักรพันธ์ Channel ให้ได้เด้อพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ YouTube สิ ขอบคุณแอดมินกายนะครับฝากเบอร์โทรติดต่อการแสดงไว้นะครับตรงลิงก์ตรงนี้นะครับ 0992369953 นะครับเบอร์ผู้จัดการเก่งนะครับ 0644416939 อันนี้เบอร์ของ พระเอกนนท์ชยนันท์นะครับ 0973366225 อันนี้คือเป็นเบอร์ของแม่นนะครับ ค่ะตะไคร่ขึ้นงามยังอ๋อกำลัง ข่าบ่ทันได้ขึ้น ตะไคร่ก็กำลังติด แต่ว่าผักกระเดาอ่ะ ปรุงใบเหรอ สวัสดีอีแม่ไหมครับแม่หมอนแม่ไหมสวัสดีครับ สบายดีบ่ ทักทาย FC พี่น้องทุกคนครับ พี่น้องครับ ฝากผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของแมนจักรพันธ์นี่ด้วยครับผมในแนวเพลงของอินดี้นะครับ แนวเพลงของอินดี้กับผลงานเพลงเทื่อสุดท้ายนะครับ เทื่อสุดท้าย ฝากพี่น้องไปกดติดตาม ไปกดฟัง ไปกดปั่นวิวให้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับผมผลงานเพลงเทื่อสุดท้าย ตอนนี้อยู่ที่ YouTube นะครับแมนจักรพันธ์ Channel นะครับ ฟังแล้วเพราะมากเศร้ามากขอบคุณครับ นี่ไงเจ้าของผู้แต่งเพลง ขอบคุณพระเอกแมนจักรพันธ์ที่ถ่ายทอดเพลงที่เทื่อสุดท้ายออกมาดีแฮงครับ โอ้ยขอบคุณครูเต๋าไอ้ครูอาคังมากๆนะครับครูอาคังมากๆเด้อนะครับ ที่เสนอผลงานเพลงดีๆ มาให้แม่นนะครับ มีหลายคู่ที่เสนอมาของอาจารย์การกระเวกะมีนะครับ เป็นแนวเพลงของหมอลำอาจารย์จักรินสอยสูงเนินอันนี้ก็เป็นกลอนลำครับพี่น้องรอคิวอัดกันอยู่นะครับ พี่น้องฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็น้องใดน้องอิมออนระเบียบวาทะศิลป์ก็ส่งเพลงมาให้เด้แต่งจากใจแต่งให้อ้ายเลยพะนะขอบคุณน้องเอ็มออนนะครับ จากระเบียบวาทะศิลป์ก็แต่งเพลงมาให้นะครับ ฝากพี่น้องในเด้อครับ ผมไปกดฟังปั่นวิวซอยแม่นในเด้อครับ ฟังไปหลายรอบแล้วจ้า ขอบคุณครับอีเมียขอบคุณครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ผมปั่นซอยกันครับพี่น้อง ฟังในแนวเพลงหมอลำจากแม่นมาหลายแล้วก็เปลี่ยนในแนวใหม่นะครับ เปลี่ยนแนวใหม่พอบ่เซ็งเนาะพี่น้องเนาะนะครับ อาจจะไปโดนใจคนที่อกหักนะครับ ในแนวเพลงนี้
ไม่อยากตกแม่
ถือผู้สาวถิ่มฟังหลายรอบแล้วจ้า
แม่ไม่อยากตก
ขอบคุณครับ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อนะครับ ทักทายพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้แม่นมาสารคามครับพี่น้อง มาสารคามมาสั่งผ้ามาซื้อผ้าไปตัดเย็บชุดนะครับ ตอนนี้ทีมงานเบื้องหลังทีมเฮ็ดชุดจักคนว่า1 2 3 4 5ทีมเฮ็ดหัวอีก5เฮ็ดหัวพวกกระบะพวกคนนะครับ ประมาณ15คนนะครับกำลังหยุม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 กันอยู่ตอนนี้ครับ ซึ่งเป็นหยังมันจั่งบ่ไปไลฟ์สดอยู่ในห้องชุดหลายนะครับ บางครั้งมันก็เก็บเป็นความลับซะก่อนนะครับ เรื่องชุดนะครับ แต่ก็มันก็จะมีเปิดเผยออกไปได้แบบว่าอยากให้เห็นแด่นะครับ ติดตามจากน้องแมนแฟนคลับจากเกาหลีโอ้ย ขอบคุณครับ FC จากเกาหลี ตอนนี้แมนจักรพันธ์ว่างแล้วเด้อเอาไปร้องเพลงต่างประเทศได้นะครับ ทุกคนติดต่อได้นะครับ เบอร์ตามเบอร์โทรนี้ได้ แม่หอยก็สิไปเก็บผลไม้นะครับ ไปเก็บผลไม้ ตอนนั้นไปประเทศอังกฤษกะ โอ้ ตื่นเต้นดีครับตอนนั้นแบบบรรยากาศต่างประเทศเนาะที่แบบว่าเคยเห็นแต่ในทีวีประเทศอังกฤษตอนนั้นที่ไป ฟังทุกวันเสียงดีเสียงถึงได้อารมณ์เศร้าโอ้ยขอบคุณครับ ฟังคือกันจ้าน้าอุ้ยน่ารักมากครับชนันทิดา พี่ไก่บอกว่าฟังแล้วค่ะ ขอบคุณครับมากหลายสันตุกตา ฟังเขาโครงเรื่องใหม่ เห็นแม่หอยคนแต่งร้องไห้ คิดอยากนำถ้าปีหน้างานเต็มสิบ่พากันตาบวมที่ครับไม่บวมนะครับ ตามที่แม่นเคยประสบการณ์อยู่วงระเบียบวาทะศิลป์เนาะอันนี้คือร้องไห้ทุกวันวันละ2ครั้งนะครับ กับนิทานของระเบียบวาทศิลป์มันเป็นเรื่องที่โศกที่เศร้านะครับ ก็ร้องไห้ทุกวัน แต่ก็จะใช้คือช่วงกลางวันเนาะอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินน้ำแล้วก็นอน4 โมงแลง5 โมงแลงก็ตื่นมาจั่งซี้มันก็พักผ่อนอิ่มแล้วนะครับก็บ่บวมเดะครับมีแต่ซูบ <laughs> มีแต่ซูบแต่ว่าเรื่องลำปีสิมานี่พี่น้องแบบข้นยอมรับอยู่ว่าข้นคักตามที่โครงมันเดะโครงมันข้นนะครับ แต่ก็รอติดตามว่าศิลปินพวกเราจะไปในแนวทางไหนนะครับ แต่อาจารย์เพิ่นก็บอกว่าจะมาเค้นเอานะครับ เรื่องลูกไส้ใหญ่ซัมบ้าลูกไส้หล่าซัมมานนะครับ ของอาจารย์ไกลินเอ้ย
กัน
จักรราช
จักรินไก
จักรินไกรราชเปลี่ยนชื่อเพิ่นแล้วเนี่ยของอาจารย์จักรินไกรราชนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งของอาจารย์การกระเวกนะครับ ผู้เป็นเฮ็ดโครงเรื่องแล้วก็อาจารย์จักรินสร้อยสูงเนินเป็นคนแต่งกลอนนะครับ กับเรื่องอำนาจเงินตาศักดินาใจบาปนะครับนิทานเรื่องนี้ก็จะเป็นในแนวของเรียนง่ายๆพื้นบ้านนะครับ เน้นไปทางแบบกระชับแล้วก็เต้ยนะครับฟ้าวลำฟ้าวเต้ยนะครับสำหรับพี่น้องที่มักเอารอติดตามนะครับ รอชมปีที่ 3 ที่วัดโพแจ้มหาชนครั้งที่ทั้งสองที่โอ้ยขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับ ผลงานเพลงเทื่อสุดท้ายนะครับ ของแม่นจักรพันธ์นะครับ เอาเดี๋ยวสิร้องให้ฟังเพิ่นสิตื่นบ่วะร้องค่อยๆเนาะแต่อาจจะบ่ได้อารมณ์นะครับ เพราะว่าร้องอยู่ในร้านอาหารร้องอยู่ในร้านกับข้าว <laughs> น้ำตาคีย์ได้วะน้ำตาอ้ายไหลเมื่อที่เจ้าแยกทางห่างกัน เอิกซ้ายอ้ายสั่นให้สะบันรังเจ้าบ่ให้ไป ให้กราบตีนพุ่นบ่มันจังจิสาสมแก่ใจ รับตำแหน่งโดยบ่ได้ตั้งใจแฟนเก่า ที่เจ้าเมิดฮัก คงเป็นเทื่อสุดท้ายที่อ้ายได้เฮ็ดหน้าที่ บุญฮักเบิดส่ำนี้ ยู้เจ้าบ่ฮอดฝัน น้ำตาไหลอาบหน้า เฮ็ดหยังบ่ได้จักอย่าง อ้ายอยู่ต่ำคือกาบัง รั้งใจเอาไว้บ่อยู่ ฮักมันกินบ่ได้ อ้ายเองก็พอสิฮู้ แต่ใจมันฮักเจ้าอยู่หมดใจ โอ้ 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 หัวหน้ารอกินแกงเห็ดนะคะคืนนี้ โอ้โห สุดยอด น้องอิ๋ว ขอบคุณมากจ้า เจอกัน เจอกัน หางทองไปกินแกงเห็ดก่อน <laughs> เฮ้ย เขาส่งอะไรมาน่ะ ส่งดาวแล้ว 14 ดวง โอ้ย ขอบคุณครับ อยากฟังหน้าฮ้านเดดอ คือสิม่วนครับ ร้องบ่ได้เต็มที่พี่น้อง เพราะว่านั่งอยู่ในร้านกับข้าว นั่งอยู่ในร้านส้มตำ ร้องแฮงบ่ได้ ย้านเพิ่นเหลียวเบิ่ง <laughs> ร้องแฮงบ่ได้ มันสิดังโพด ครับ เอา อย่าลืมฝากพี่น้อง ฝากไปเด้อครับ เข้าไปฟังนะครับ ในแมนจักรพันธ์ Channel นะครับ ผลงานเพลงเทื่อสุดท้ายนะครับ แล้วก็เร็วๆ นี้ก็จะทำเพลงเอียงก็ขอโอกาสนะครับ ซึ่งเพลงขอโอกาสนี้แมนเคยร้องปีแรก แต่ว่ายังไม่ได้ทำลง YouTube อย่างเป็นทางการ ยังบ่ได้ตัดต่อเสียง ยังบ่ได้มิกซ์เสียงนะครับ แต่รอบนี้คือจะมิกซ์เสียงลงใน YouTube ช่วงไหน
ฝากติดตาม
เร็วๆ นี้แหละครับพี่น้อง เร็วๆ นี้นะครับ เอา ฝากติดต่อการแสดงของหมอลำขวัญใจแฟนนะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ บ่ว่าสิเป็นแบบมินิคอนเสิร์ต หรือว่ารับเชิญแมนจักรพันธ์ หรือว่าเอาไปแต่พระเอกนางเอกนะครับ หรือว่าทีมนักดนตรี แดนเซอร์นะครับ มีให้นะครับพี่น้อง แล้วแต่เจ้าภาพในช่วงปิดฤดูกาลวงใหญ่นี้นะครับ ไปทุกรูปแบบนะครับ ฝากวันที่ 24 สิฮอดนี้ อยู่ที่ผับ อิหยังเกาะ อีสานหยังเกาะ
ศิลปินอีสาน
ศิลปินอีสานนะครับ วันที่ 24 สิฮอดนี้ พบพ้อกับหมอลำขวัญใจแฟนมินิคอนเสิร์ตนะครับ พระเอกนางเอก เอาไปหลายอยู่ดอกมื้อนั้นครับ เทิงตลก แม่หอยก็ไปนะครับ ป้าเขียวก็ไป โอ๊ตก็ไป นิกกี้ก็ไปนะครับ พระเอกก็สิมีแมนจักรพันธ์ นนท์ชัยนันท์เนาะ น้องดอม น้อง ได้ล่ะ โอ้ย หลายครับ หลายคน นางเอกก็สิเป็นน้ำหวาน กิ่งฟ้านะครับ หลายคน หลายคนครับพี่น้อง พบพ้อกับหมอลำขวัญใจแฟนแมนจักรพันธ์แบบมินิคอนเสิร์ต ที่ร้านศิลปินอีสานนะครับ วันที่ 24 สิฮอดนี้นะครับ ศิลปินอีสานพัทยา ซั่น ป้าเขียวบอกว่าศิลปินอีสานพัทยาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ วันที่ 24 ส่วนวันที่ 23 นั่น ที่แรกตั้งใจว่าสิไปปิดวงระเบียบวาทะศิลป์กินแห้วเลยข่อย เพราะว่า น้องบอย พระเอกบอยอัครพลนะครับ เพิ่นสิบวช ก็เลยต้องสิได้ไปงานบวชนะครับ เดี๋ยวสิมีหาโอกาสไปหาพ่อหลังเวทีระเบียบใหม่นะครับ ถ้าบ่มีก็สิไปบ้าน ส้มตำมาแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง มาเด้อครับ กินตำบักหุ่ง
หมู่เจ้าเป็นหมอลำบ่ บ่
<laughs> นี่ครับพี่น้อง ฮะ
หมู่เจ้าเป็นหมอลำ
หมู่เจ้าเป็นหมอลำบ่ติคือบ่
นี่ตำโคราชเหรอครับ
คือ
คือหมอลำอยู่ติ
ระเบียบติ
<laughs>
หมู่เจ้าอยู่คณะใด
ตะกี้ก็อยู่ระเบียบนั่นล่ะ
ตอนนี้เราจะอยู่นำบอย
เปล่ามาก
บ่ได้อยู่กับบอย เฮ็ดวงเองครับ
โอ้ย อันนี้เหลาทะเล
ขวัญใจแฟน
น่ากินมาก
ขวัญใจแฟน
ฝากไปติดตามเด้อ วงใหม่
ข้อยคือเคยได้ยินในเพจ
นี่เหลาทะเลค่ะ
แม่น
ขวัญใจแฟน
ครับ แม่นครับ มีพระเอกเพิ่น ผมยาวๆ นี่
<laughs>
หลายคนก็บ่ทันรู้จักนะครับ วงขวัญใจแฟนนะครับ เพราะว่าเฮ็ดวงใหม่นะครับ สิเด่นสิดัง สิย่างได้บ่ได้ขึ้นกับพี่น้องนี่แหละครับ ซอยเชียร์ ซอยสนับสนุนนะครับพี่น้อง เอา ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อครับ วันนี้พี่น้อง ขอบพระคุณทุกคนนะครับ ที่เข้ามาฟังการสนทนาของแม่นนะครับ ที่เข้ามาทักทายในเพจนะครับ พี่น้องเข้ามาเบิ่งย้อนหลังก็ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะครับ
เลิศหมด
เมฆป้าเขียวว่าเสียเปรียบแล้วฉันบ่ได้ไปซั่นว่า <laughs> เจ้าพลาดแล้วพี่ เจ้าเบิ่ง
เบิ่งวิวแน่
เอ้ย
แล้วเบิ่งวิวแน่
เบิ่งวิว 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 เฮ้ย เฮ้ย ข้อยคือฮอดเจ้าคือหยังเนี่ย <laughs> พลาดแล้วเจ้าพลาดแล้ว โอเคนะครับ เรามากับครูเปานะครับ กับน้องบาสนะครับ กับผู้จัดการเก่งนะครับ
มา
อีกแล้วตำบักหุ่ง อ้าย พี่น้องมาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ อุ้ย แม่จิตบอกว่าวันที่ 22 กินอะไร แม่จะทำรอ กินขนมจีนน้ำยาดีกว่าแม่ ขนมจีนน้ำยาใส่ตีนไก่ ใส่ตับไก่ ใส่ น้ำลายแตกว่ามาหลากหลาย เจอกันนะครับ ขอบคุณแม่จิตทางชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะครับ ไปเซ็นสัญญางานวันที่ 22 สิฮอดนี่นะครับ ใครอยากเจอแมนก็ไปหาได้นะครับ ที่ร้านกาแฟแม่จิตนะครับ ชุมพลบุรีนะครับ ก่อนเที่ยง แม่สิไปเซ็นสัญญาอยู่นั่นนะครับผม เอา ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับพี่น้อง บ๊ายบาย อย่าลืมไปแชร์เพลงเทื่อสุดท้ายให้แม่นนำเด้อ ขอบพระคุณมากๆ ครับ